สวัสดีพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งงัว รถไถจอดแล้ว ค่ำพอดีแล้วว่าขายงัว เห็นคนติดตามหลายก็เลยถ่ายงัวให้เพิ่นแฟนคลับจักหน่อย ว่าได้ยินว่าเพิ่นสิขายงัว แต่ว่าเจ้าพุ่นก็นำเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นติดต่อเพิ่นบ่ได้ เดี๋ยวสิติดตามให้อยู่ดอก หมู่ที่อันบ้านคำแดงบ่ อันน่ะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าใหม่ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวงามๆ มึงเอา นี่แหละ งัวงามมันนอน จะบ่ถือตำรา บ่ถือตำราหรอก บ่ฮู้จัก แม่นบ่พ่อใหญ่ ผมมางัวบ่เป็น แต่ว่าผมให้ทายเพิ่นมันซื่อดอก เขาเจ้าอยากได้งัวบ่มีเขา ลุกขึ้นกัน มื้อหนึ่ง เขาเจ้าอยากได้งัว เขาเจ้าให้ทายให้ เราบอกมันลุกขึ้น
โชว์ความงาม
โชว์ความงามเนี่ย ใหญ่ดีบ่ โอ้ย ได้อันจักลูกแล้วพ่อนี่
แม่สาว
แม่สาว มาแล้วมีลูกกันนี่ ฮะ
ลูกแรกเด้
ลูกแรก ไอ้ม่านอยู่มันนี่
ประมาณ
เท่าใดก็ ถ้าพ่อว่าเท่าใดกันนี่ ว่าเท่าใด บ่
ว่าไป
เอ้ย งัวงามเด้อ งัวสาว คิดว่าแหม คิดว่า บอกคร่าวๆ เลยบ่ ฮะ เขาเจ้าอย่าสนใจแหม เขาเจ้าอย่าบอกว่าพ่อใหญ่เองหรอก นี่แหละ มึงเอางัวงาม หุ่นแม่นอยู่ไกล แม่นแต่ว่าไม่นี่งามว่ะ เขาอยากได้ นี่แหละ มึงเอาเด้อ งัวงาม งัวงาม เอา ถ่ายไว้ เพิ่นบ่ทันอยากขายดอกครับพี่น้อง เอา พู้น รถไถจอดแล้ว เอา อันนี้หามึงงัวเด้อบัดนี้ รถไถจอด อันนี้บ่ทันค่ำดอก หามึงงัว อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิขายงัว ฮะ ไปไงไปมึงงัว อ่ะ ลุกขึ้น งัวตัวใด ก็ยังงามแท้งัว ไปเบิ่งนำแน่ปะ ไปเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งงัวนำกัน งัวงาม โอ้ งัวแม่นี่นะ หืม พุ่น โอ้ นี่บ่เขาเอิ้นอิหยังก่อ งัวปาด
งัวได้เลย
โอ้ เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่
เนาะขึ้นจู้คูเลย
งัวหยังนี่พันธุ์หยังหมามันบ่
บามัน แมน
อันนี้หมู่เขานำหาตัวนี้บ่
ตานายได้นี่ทวนเอาเลย
งามเลยบ่ มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะขึ้นจู้คู
ผู้ใดอยากได้งัวงามไปเป็นพ่อพันธุ์ อันเขาว่ามักแบบบ่มีเขามันแม่นหมู่ใดหมู่นี้บ่
นี่ก็บ่มีเขานี่
แม่นบ่
แมนเขาไปลีกี้
งัวจักปีนี่
บ่ทันว่าปีได้นี่
ปื๊ดเอ้า
8 9 เดือน
8-9 เดือน
8 เดือนนี่หัว ทายเอาระบบข้าว
อ๋อตัวงามครับ
เดี๋ยวมันยกคอขึ้นกัน
เดี๋ยวไปท้ายเบิด นี่ว่าสิตัวนั้นก็แม่นปื๊ดแม่นี่ไหม
แม่นหมดตัวนี้ก็แม่น
วิ
ว้าวดี
นี่ว่าแม่มันน่ะ
นั่นแม่มัน
โอ้พุ่นพุ่นนี่แล้วครับแม่มัน นี่แม่มันงามบ่
ตัวนี้ลูกมัน
นี่ แม่ตัวนั้นน่ะ
แม่น
แล้วตัวนี้เดี๋ยวลูกมันมีไป
กำลังเสริม
ตัวนี้เป็นอ้าย
อ้ายตัวนี้อ้าย
อ๋อเป็นเอี้ย
ใหญ่เออ
โอ้นี่ตัวนี้เป็นเอี้ยได้ครับนี่แหละเอี้ยมัน โอ้ปื้ยงัวไหม
นอนหู
โอ้โห
ดีหลายอยู่ดี
โอ้หนังไหม เขามึงงัวจังไดเหรอเขามึงจังได ผมบ่ฮู้ดิ
เดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งอีกดอกทายลูก
เอามามึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผมมึงงัวว่าเป็นดิ
หัวงาม
งัวงามแต่ว่าผมมักคักแต่ว่าเรื่องงัวนี่มัก
นี่ตัวนี้พ่อพันธุ์ได้
นี่ตัวนี้ก็เป็นพอพันธุ์พุ่นมึงหำเนี่ยโอ้ท่านตอน
ทาย ดีๆลูกดีๆ
ป๊า ดงัว9 เดือนมาดิ
8 เดือน
8 เดือน
วันพอปี
มึงก็นะผมก็สูง
เออเอาวานทายไปท่านี่ล่ะ
นี่งามบ่พี่น้องมึงเอาโอ้ยงัวไหม
เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ หวยบ่ทันออกคัก
5 บาทสิว่าเท่าใดดอกซั่ง
ปีหน้าสิออก
สิว่าเท่าใด สิว่าเท่าใดนี่ห้าเพิ่นถามเงยเพิ่นมาถามเจ้าเอา
40
โอ้40นี่เด้อพี่น้องเพิ่นว่า40แต่อยากอิหยังก็บ่ยังเว้าเพิ่นเอาเด้อผมติ
ส่วนเขาให้พร้อม
ส่วนเข้าให้พร้อมพะนะ
ไอ้โดโดเจ้า
คือว่าไอ้โดโด เจ้าพลังพะนะ
โดโด
นี่ หือเสียวเอี่ยมันก็ได้ เอี่ยมันก็ โอ้งัวเรางามดีเนาะ ได้เลี้ยงจังไดนี่
เป็นงัวเสื่องได้
เจ้าคือจังเลี้ยงงัวดีแท้ ได้บำรุงมันบ่
บ่
หญ้าหลายเนาะ
หนอกมันจังไงปีหน้านี่ล่มเละเทะเลย
นี่ 40เด้อพี่น้องนี่40นี่เขาก็บ่มีเด้ ผู้ใดมามักบ่มีงัวมีเขานี่ตัวนี้แหละนี่บามันบ่ นี่บามันโอ้ นี่ว่าแม่มันนี่แม่มันนี่แม่นี่ได้ลูกจักตัวเหรอลุง
นี่ล่ะลูกมันสองตัว
โอ้ยหัวสิได้ลูก2 ตัวได้ครับนี่ ฉันยกข้อเพิ่นก็สิขายพะนะ ว่าต้องบอกถือกัน <laughs> นี่เอี้ยมันน่ะเงื้อเดียวเอี้ยมันนี่ เอี้ยมันนี่ว่าเท่าไหร่ก่อน 40เท่าไหร่ 46พะนะ46เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เอี่ยฮะ เสื่องแล้วพะนะโอ้ย เสื่องเลย46 47ตัวนี่ ยังไงจังก็มาเว้ากันเอาเนาะเอา งัวงามงัวงามมึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะ แม่ ผมติดต่อเองเลยนี่
มืออื่นเดี๋ยวมาให้เลย
บ่มืออื่นดอกเขาสิเข้ามือแรงนี่เขาสิ เขาไปจดเอาดอก เนี่ยบักเทิก
เจ้าโดโด้
นี่เจ้าโดโด นี่ก็งัวคอกหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอีกคอกหนึ่งเดี๋ยวสิไปทายเพิ่นทำมาทเมียนี่แหละนี่แหละคอกหนึ่ง กันสนใจก็เฮียนอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละว่ากันได้อยู่อ๋อ นี่คอกหนึ่ง นี่แหละครับงัว นี่ ผู้ใดว่ามักงัวมีเขา แต่ว่ามันก็อยากเมื่อบ้านแล้วล่ะ เพราะไง คาดการณ์ว่าเท่าไหร่แม่นี่ ฮะ บอกกันไว้ก็ได้ ฮะ
ประมาณ35
35มืด แม่นั่นดิ แม่นั่นดิ
ซ้ำกัน
ซ้ำกัน แม่นั่นก็ซ้ำกัน หุย พอลุงจำเบอร์โทรได้บ่นี่35แม่นี่ก็35อันนี้เพราะมันง้อปีเดียวพอปีนึงบ่ ง้อ2 ปีเซิงไป
เรื่องแล้วมาแล้ว
มันแล้วพะนะ35นี่มึงเอา หุ่นไปแล้ว ง้อสองคอก พี่น้องใกล้ๆกันนะพี่น้อง หาผู้ใดอยากได้ก็ มาหาเราโลด ถามบ่ นั่นละผู้ใดอยากได้ก็มาเอานี่ละ เจ้าของเรานี่ก็จูงไปแล้ว อันนี้ก็จูงไปแล้ว โอ้เขาเจ้าเลี้ยงงัวงามบ่บ้าน โอ้ เอาเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรเพิ่นก็สิ ลงไปให้ มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ละ
เบอร์โทรอยู่ในบ้าน
ครับครับครับเดี๋ยวสิไปจดเอา สวัสดีเด้อเตียฝากติดตามติดชมเด้อ พอง่วงงามก็ติท้ายให้มึงอีกดอกเนาะ สวัสดีฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กับมึงเอา ขอบคุณครับ